อีกหนึ่งตัวช่วยของเจมนะครับที่เจมเลือกใช้ในตอนกลางคืน เจมไปเจอตัวนี้มาครับ เป็นมาสค์เจลหน้าใส 8 Hour Full Night Sleep Overnight Mask ครับ เป็นมาสก์ผิวอิ่มน้ำครับ พอเราทาไปแล้วเนี่ยตื่นขึ้นมาจะทำให้หน้าเรารู้สึกแบบชุ่มชื่นมากๆ ดูอิ่มน้ำแล้วก็เหมือนกับนอนเต็มอิ่มเลย เนื้อเจลไหมจะเป็นเนื้อเจลใสๆสีฟ้าน่ารัก แล้วพอทาลงไป ต้องบอกก่อนเลยว่าเจลตัวนี้มันซึมเข้าผิวเร็วมากเร็วมาก
เร็วมาก
พอมันซึมแล้วมันจะเป็นประมาณนี้ครับ มันจะดูชุ่มชื่นแล้วตื่นมาเนี่ยจะทำให้เรารู้สึกได้เลยว่า ผิวมันแบบ อิ่มน้ำแถมมีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วย คือต้องบอกว่าในสารสกัดตัวนี้เนี่ยเป็นสารสกัดที่ มีทรีฮาโลสนะครับแล้วก็ไฮยาลูโรนิกนะครับแล้วก็มีสาหร่ายทะเล แล้วก็มีแร่ธาตุจากน้ำทะเลลึก เรียกว่าดึงมาจาก 200 เมตร 200 เมตรใต้ทะเลคิดดูดิ พวกเธอต้องไปลองมันดีจริงๆ แค่ทาก่อนนอนโดยที่ไม่ต้องล้างออกไม่ต้องทำอะไรเลย ตื่นขึ้นมาหน้าเราจะใสขึ้นจะใสขึ้นภายในข้ามคืน งงดิ อันนี้นะครับคือเคล็ดลับดีๆที่เจมบอกไปในวันนี้ต้องขอออกไปข้างนอกก่อนเพราะว่าดูหน้าไบรท์สดใสมากไปเที่ยวต่อก่อนนะครับ บ๊ายบาย